เยซูเจ้า มีต่อเรามากมายหาใดเปรียบปราน แม้ลูกคนบาปหยาบช้าเหลือประมาณ ทรงมีแผนการนำพบความรอดนิรันดร์ หาเท่าใด ไม่มีรักใดเทียบเท่า รักชาวเราไม่มีสิ่งใดกีดกัน ขอเราเพียงแต่พึ่งพาพระองค์พลัน พบความสุขสันต์ในพระเมตตาของพระองค์ ข้าแต่พระเยซูเจ้า ลูกวางใจในพระองค์ ข้าแต่พระเยซูเจ้า ลูกวางใจในพระองค์ หันเข้ามาพบพระเมตตาพระเจ้า แม้ตัวเราชั่วช้าจนเกินอภัย พระองค์รอท่า อย่าช้ามาพบทรงชัย พระเมตตายิ่งใหญ่ ไม่มีวันสูญสิ้นเลย ข้าแต่ พระเยซูเจ้า ลูกวางใจในพระองค์ ข้าแต่ พระเยซูเจ้า ลูกวางใจในพระองค์ หันเข้ามา พบพระเมตตาพระเจ้า แม้ตัวเรา ชั่วช้าจนเกินอภัย พระองค์รอท่า อย่าช้ามาพบทรงชัย พระเมตตายิ่งใหญ่ ไม่มีวันสูญสิ้นเลย พระเมตต ยิ่งใหญ่ ไม่มีวันสูญสิ้นเลย
พระเยซูเจ้าข้า
ลูกวางใจในพระองค์
พระเยซูเจ้าข้า
ลูกวางใจในพระองค์
พระเยซูเจ้าข้า
ลูกวางใจในพระองค์
ข้าแต่พระชนนีพระเจ้า
ลูกทั้งหลายลงไปมาพึ่งพระแม่โปรดอย่าเมินเฉยต่อคำวอนขอในยามทุกข์ร้อนของลูกแต่โปรดช่วยลูกให้พ้นภัยทั้งสิ้นเสมอเถิดพระมารดาพรหมจารีผู้ทรงได้รับพระพร
มารียาองค์อุปถัมภ์ของชาวเรา
ช่วยวิงวอนเถิด
ข้าแต่นักบุญเปาโล
ช่วยวิงวอนเถิด
เดชะพระนาม
พระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมนค่ะขอเรียนเชิญค่ะชนสายทางแห่งชีวิตได้หลั่งไหลออกมาเพื่อวิญญาณทั้งหลาย และมหาสมุทรแห่งพระเมตตาได้เผยออกเพื่อมวลมนุษย์ โอ้องค์ทานแห่งชีวิต พระเมตตาอันสุดจะอย่างได้ของพระองค์โปรดทรงห่อหุ้มและชโลมชาวโลกทั้งมวลด้วยพระเมตตา และประทานพระเมตตาของพระองค์แก่ลูกทั้งหลาย จนหมดพระหฤทัยด้วยเถิดพระเจ้าข้าโอ้พระโลหิตและน้ำซึ่งหลั่งไหลมาจากพระหฤทัยของพระเยซูเจ้า เป็นท่อทางพระเมตตาเพื่อลูกทั้งหลาย ลูกวางใจในพระองค์ โอ้พระโลหิตและน้ำซึ่งหลั่งไหลมาจากพระหฤทัยของพระเยซูเจ้า เป็นท่อทางพระเมตตาเพื่อลูกทั้งหลาย ลูกวางใจในพระองค์ โอ้พระโลหิตและน้ำซึ่งหลั่งไหลมาจากพระหฤทัยของพระเยซูเจ้า เป็นท่อทางพระเมตตาเพื่อลูกทั้งหลาย ลูกวางใจในพระองค์ เดินรูป14ภาพ